นอกจากโซฟาลดราคาแล้ว ที่นอนก็มีลดราคาด้วยนะ มีอะไรบ้างไปดูกัน รีบอนที่นอนยางพาราลดราคาจาก 71,800 บาท เหลือเพียง 14,358 บาท ลาเมน่าที่นอนเจล memory foam ลดราคาจาก 65,800 บาท เหลือเพียง 13,158 บาท ที่นอนโพเจอร์แพทริกที่นอน double offset สปริงจาก 37,800 บาท เหลือเพียง 5,668 บาท วินแอลที่นอนโฟมบวกยางพารา ลดราคาพิเศษจาก 19,980 บาท เหลือเพียง 4,998 บาท พิเศษที่สุดสำหรับที่นอน 5 ฟุต คือรุ่น Sensory Care เป็นที่นอนสปริงนะคะ จาก 11,980 บาท เหลือเพียง 2,698 บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมมาดูกันนะคะ แอบกระซิบนิดนึง ที่นอนที่พูดไปทั้งหมดมีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลยนะ แล้วพบกันที่ชั้น 2 ที่ INDEX LivingMall สาขารัตนาธิเบศร์แล้วพบกันค่ะ